ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันหลังลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ หลังลาวพัฒนา ผลออก 094075 เนาะค่ะ 094075 แนวทางของแอดเข้าที่ โอ้ย เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายหยังวะติ แอดไปเน้นหลักร้อยไว้ที่ 5 คักแน่โพดเนาะ มาทั้ง 5 แล้วก็ 4 เนาะค่ะ มาทั้ง 5 แล้วก็ 4 ดีใจนำพี่นำน้องเด้อค่ะ มาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง เด่นมาทั้งบนทั้งล่างเข้า 40 ตรงๆ เนาะค่ะ เข้า 40 พี่น้อง 49 94 ไปออก 5 โตเนาะค่ะ แถวบ้านแอดเพิ่นก็เล่น 5 โตพี่น้อง 5 โตค่ะ ไปเบิ่งสูตรใดเข้าแน่เนาะค่ะ 10 หน่วยบน 10 หน่วยบนเนาะค่ะ สูตรนี้เข้าที่ 075 เข้าที่เลข 5 เนาะค่ะ คู่ชุดบ่เข้า 10 หน่วยบนเนาะค่ะ สูตรนี้หลุดเนาะค่ะพี่น้อง ที่เข้า 48 84 งวดที่แล้วเนาะค่ะ มีแต่ 8 5 บ่มี 7 5 เนาะค่ะ หลัก 10 ได้ 0 กับ 8 หลักหน่วย 10 หน่วยบนเข้าอยู่ที่ 5 เนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสูตรใดเข้าแอดก็จะทยอยลงให้พี่น้องต่อเลยเนาะค่ะ เสียดายสูตร 5 กับ 6 มื้อนั้นพี่น้อง แอดทำหล่นเนาะค่ะ เอางานไปเฮ็ด 10 บนสูตรนี้ก็หลุดเนาะค่ะ หลุด หน่วยบนก็หลุดที่สูตรนี้ 10 หน่วยบนเข้าที่ 5 สูตรนี้เดินต่ออีหลีพี่น้อง 075 เนาะค่ะ ชุดน้องต้า 5 พี่น้อง ชุดที่ยังเหลือที่บ่ทันหลุดเนาะค่ะ เลขมีที่มาเข้าอีกแล้วพี่น้อง เลขติดเพิ่นน่ะ เลขติดบนล่างของเพิ่นเนาะค่ะ เข้า 5 อีกแล้วพี่น้อง เดินดีอีหลีเนาะค่ะ 40 75โอ้ยมื้อนั้นแอดลืมลงให้เพิ่นเนาะค่ะ โทรหาเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะค่ะขอโทษเพิ่นแล้ว เพิ่นส่งมาให้ก็เขียนไว้จบเจียพี่น้องแต่ก็ลืมลงให้เพิ่นเนาะค่ะ ค่ะขออนุญาตบาดคำขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ลูกหลานก็ได้เนาะ โทรไปคุยกับเพิ่นแล้วพี่น้องนะคะ เอาตามกันต่อได้หยังบ่มี7เนาะค่ะ บ่มี7พ่อโตเลยชุดน้องต้า5เนาะค่ะ ไม่มี7มันก็เป็น ได้แต่หาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องแต่งวดก้อนเขาอยู่ที่05อยู่ค่ะ น้องต้า5 10หน่วยล่างลาวพัฒนาเข้าที่4นะคะ10หน่วยล่าง เข้าที่4 10หน่วยล่างสูตรต่อไป10หน่วยล่างเข้าที่0ประกบคู่ใดตัวแนวนี่พี่น้อง อันหนึ่งเป็น4อันหนึ่งเป็น0เนาะค่ะ นะคะ10หน่วย 10หน่วยล่างเข้าที่4พี่น้องนะคะ สูตรนี้เดินอยู่เด้อค่ะนี่ถ้าแท่นใบเต็มนี่เดินดีเลยล่ะพี่น้อง นะคะ10หน่วยล่าง นี่อีกใบหนึ่งป่ะค่ะ โอ้ยสูตรนี้มาด้วยกันเลยพี่น้องค่ะ หน่วยล่างอ๋อหน่วยล่าง0สละค่ะ4 0ไอ้มูแท่นใบเต็มน่ะ เขาดีเด้อพี่น้องมูเขียนว่าแทนใบเต็มน่ะเนาะค่ะเอาสีเอาแตะคุมอยากจับถือพี่น้อง ค่ะ นะคะโอ้โห พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ40ล้วนๆเลยค่ะ10หน่วย เอาเทียบแบบไกลๆก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะขยายให้เบิ่งทางเดินเลข เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อค่ะ เอาเน็ตมันเป็นอีหยังพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอา เข่าเน้นๆเลยค่ะ 40 40 เลยค่ะ อันนี้เฉพาะหลักหน่วย แอดเลยบ่แต้มเอา4อันนี้10หน่วย อันนี้10หน่วย อันนี้10หน่วยหมด เข้าที่40ตรงๆ ชุดใดคะ ชุดน้องต้า4 40ตรงๆ พี่น้อง เนาะค่ะ40เน้นๆเลย น้องต้า4เด้อพี่น้องจำซื้อไว้ น้องต้า4เข้าที่40เนาะค่ะ ชุดนี้หน่วยบน หน่วยบนไม่มี10บน ไม่เข้า ชุดนี้ไม่เข้าหลังจากที่เข้างวดที่แล้วเนาะค่ะ น้องต้า2น้องต้า4เข้าพี่น้องนะคะ น้องต้า4กับชุดเต็มเนาะค่ะ น้องต้า4กับชุดเต็มเด้อพี่น้องนะคะ ที่จับคู่ได้ที่40เนาะค่ะ ตามกันต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ10หน่วยล่าง นะคะ แอดคัดออกมาหลายพี่น้องนะคะแอดคัดออกมาหลายว่าจะเอาลงให้ ว่าจะเอาลงเดี๋ยวได้แอดจะให้เบิ่ง sample เด้อค่ะ ที่ไม่ได้เอาลงหน้าจอเนาะค่ะ แอดคัดออกมาเนาะ อันชุดนี้ก็10หน่วยล่างก็เข้าที่0เห็น อันนี้10หน่วยล่างเนาะค่ะเข้าที่0เห็นไหมคะ นะคะ10หน่วยล่างเข้าที่0อันนี้10หน่วยบน อันนี้ว่าท่านแล้วเนาะค่ะ แอดคัดออกมาแล้วแอดว่าสิเอาลงพี่น้องหลายสูตรอยู่ค่ะ นี่สิ เด่นบน อ๋ออันนี้ไม่ใช่ไม่เข้าเนาะค่ะอันนี้คัดออก ที่เอามาแล้วคัดออกอันนี้10หน่วยบน ออกน้ำกันเลย7กับ5เนาะค่ะ7กับ5ชุดนี้พี่น้องแอดคัดออกมาแล้วมันมี10หน่วยบนเห็นบ่ค่ะพี่น้องนี่ชุดนี้ก็จับกันเข่าเลยค่ะ แอดว่าสิเอาลงมานี่มันลงไปหลายแล้วเห็นบ่ค่ะพี่น้อง เข่า7 5เลย เน้นๆเลยค่ะชน7กับ5นี่แหละแอดว่าสิเอาลงให้พี่น้องละโอ้ลงหลายหลายกะยันพี่น้องสับสนเนาะค่ะ เอ๊กล่องเป็นอีหยังมื้อนี้พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ7 5 10หน่วยบน7 5แอดว่าสิเอาลงมานี่มันหลายโพดเนาะค่ะมันลงไปหลายแล้ว นี่ล่ะแอดจะเอาชุดนี้พี่น้องจะเอาบ่ชุดนี้ถ้าจะเอาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเด้อค่ะ นะคะแอดคัดออกมาแล้วแอดว่าสิลง งวดที่แล้วกะ10หน่วยบนกะเขาอยู่ที่48เห็นบ่ค่ะพี่น้องแต่ว่าสูตรนี้หลุดเนาะค่ะเห็นบ่48นั่นค่ะ แต่มื้อนี้เขาเน้นๆเต็มๆเลยค่ะ นะคะ หรือสิเอาแต่2สูตรนี้มันก็ จับคู่ได้ ทุกงวดอยู่เด้พี่น้องเอาเป็นแอดจะเฮ็ดเป็นสูตรตารางแอดคิดไว้แล้วเนาะค่ะอันนี้มันก็ชน4ซื่อๆมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ17ก็เข้า41ก็เข้า76ก็เข้านั่นพี่น้องนะคะ อาจจะจับแต่ชุดนี้ก็ได้นะคะเนาะเอาเป็นยังไงพี่น้องค่ะ ชุดนี้เข้าที่บนเนาะค่ะชุดนี้เข้าที่บน เข้าหลายสูตรอยู่ด้วยค่ะพี่น้องนะคะ เข้าหลายสูตร แอดคัดออกมาแล้วแอดว่าสิไปต่อกะ มันหลายแล้วจังสิเนาะค่ะ แอดก็เลยชะลอทั้งเด่นบนกะต้องชะลอนะคะ เด่นบนก็ต้องชะลอไว้ก่อน เพราะว่ามันล้นลงหลายแล้วนะคะ10ล่างเน้นๆเลยพี่น้อง10ล่างลาวพัฒนา เข้าที่เลข4เอาเดี๋ยวแอดจะคัดลงสูตรใดพี่น้องคอมเมนต์เอาเด้อค่ะจะเอาสูตรใด นี่10ล่างเน้นๆเลยเนาะค่ะ10ล่างเน้นๆชุดบนกอดกันเข่าที่7หางเลยพี่น้อง เอาไปตามกันต่อเนาะค่ะ ไปตามกันต่อ สูตรได้เข่าแอดกระทยอยลงให้พี่น้องเนาะค่ะ ของแอดเข้า40ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะยุ่งกันหลายเอา ว่ากันไหมมือวันพุธเนาะพี่น้องสู่กันไหมเนาะค่ะ ชุดล่าง ชุดนี้พี่น้องได้เบิ่งไป แอดเอาให้พี่น้องเบิ่งไป ชุดล่าง10หน่วยล่างอ๋อชุดนี้พี่น้องยังบ่แอดยังบ่ทันได้เอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ มันทับกันเนาะค่ะ10หน่วยล่าง เข้าที่0เห็นป่ะค่ะ ชุดนี้ก็เข้าที่0เดี๋ยวด้วยค่ะพี่น้อง ของเฮาเขาอยู่ที่ล่างเนาะค่ะ ชุดบนไม่ได้เลยวันนี้ เพราะว่า มันเขาว่าพี่น้องชุดบน นะคะ หน่วยล่าง อันนั้น10หน่วย อันนี้หน่วยล่าง โอ้ยเนาะค่ะ มันออกที่40เนาะพี่น้อง เนาะค่ะมันก็จับคู่กันได้เห็นบ่ค่ะพี่น้อง แม่นอยู่ค่ะเพราะมันเป็นชุดจับคู่กันได้อยู่เป็นตัวกลับ เนาะค่ะ อันนี้หน่วยผิด เนาะค่ะ อันนี้10อ๋อ10หลุดเลยเนาะค่ะ10หลุดเลย ชน 5 ไปบนเนาะค่ะ แอดมัก 5 คือหยังได้งวดนี้เนาะค่ะ นะคะ ถ้าจับคู่ก็จะได้ 40 อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ 40 เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันวันพุธเนาะค่ะ วันพุธ สูตรพิเศษ ชุดพิเศษมันหลุดไปแล้ว แอดก็เลยคัดออกเนาะค่ะ แอดก็เลยคัดออก สำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้สาก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ